ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้แบบเปิดอ่างนะครับผม วันนี้จะเป็นรถ Toyota Wish นะครับ พอดีว่าเจ้าของก็ไม่ได้อยู่นะผมอัดวิดีโอไว้ให้ดูด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มแรกกันที่น้ำมันเครื่องก่อนครับ นี่จะเป็นน้ำมันเครื่องของ เอ เนออส นะครับผมแล้วก็ไส้กรองเครื่องของแท้ครับ Toyota Wish นะครับผม โดยช่างเบี้ยนะครับ หลานครับหลานชาย นะครับผม เนี่ยเบียร์นี่ก่อน เอากรองก่อน เอากรองเครื่องก่อนครับมาดูกรองเครื่องก่อน กรองน้ำมันเครื่องครับตัวนี้ของที่รถนะครับจะเป็นของธรรมดาครับยี่ห้อคอนเนอร์ครับผม โอเคนะครับเอาเบียร์เอาของแท้ไปเลย มาดูของแท้ครับ นะครับผมโตต้าครับเป็นกรองแท้นะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่อง เอ เนออส นะครับ ตัว สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ได้หมื่นโลนะครับผมตัวนี้ใช้สีครึ่งนะครับ โอเคแล้วก็นี้มาดูกรองอากาศนะครับ กรองอากาศก็จะเป็นของแท้ครับของเดิมครับดำมากครับ นี่ครับของแท้ครับโตต้าครับ ครับผม โอเคกรองแอร์ครับเดี๋ยวหาให้นะครับถ้ามีนะครับผมตันมากครับ ไม่เคยถอดเป่าเลยครับโอเคถ้าไม่มีก็เป่าให้นะเดี๋ยวทำมาให้นะครับ ได้ทำการ เปิดอ่างเกียร์นะครับ ตอนนี้ทำการเปิดอ่างเกียร์นะครับ ทำความสะอาดนะครับผม มาดูกรองเกียร์กันนะครับ อันนี้คือกรองน้ำมันเกียร์นะครับผมกระดาษดำแล้วนะครับ กระดาษนะครับผมชนเพดานหลังนะครับ มาดูกรองใหม่กันนะครับ กรองใหม่นะครับผม เนี่ยเอาเดี๋ยวแกะเลย ครับผมกรองใหม่นะครับ มาดูกระดาษกันนะครับกระดาษนะครับผมจะเป็นสีขาวนะครับ ดูของ กระดาษตันนะครับกระดาษจะสามารถลุ่มได้นะครับ กดได้ลงได้นะครับผม โอเค มาดูในอ่างเกียร์นะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม ส่วนนี้ครับน้ำมันเกียร์ในอ่างครับที่ไม่สามารถออกได้เพราะว่าอยู่ต่ำกว่ารูน็อตนะครับ น้ำมันเกียร์ตกค้างครับเอาเลย นี่คือน้ำมันเกียร์ตกค้างอยู่ภายในนะครับ มาดูตะกอนโคลนในอ่างเกียร์กันนะครับ ตะกอนโคลนในอ่างเกียร์ดำมากครับเยอะด้วยนะครับผม ตัวนี้ครับที่ทำให้เกียร์พังนะครับ เอาไปถึง โอเคดำเยอะนะครับผม ได้ จะมาทำความสะอาดล้างกันก่อนนะครับ นี่นะครับมาสังเกตตัวนี้กันนะครับดำๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวใช้น้ำมันใช้น้ำยาล้างดูนะครับ นี่ครับผมเปลี่ยนสีนะครับ เดี๋ยวจะล้างให้นะครับผม นี่ล้างคราบสกปรกนะครับ จะล้างให้สะอาดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาล้างให้นะครับผม ตอนนี้ได้ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับผม ใส่แก้วด้วยนะครับ เดี๋ยวก็มาประกอบกันครับเดี๋ยวมาดูน้ำมันเครื่องก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาใส่น็อตน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ใส่น้ำมันเครื่องครับถ่ายออกมาแล้วนะครับ อันนี้กรองน้ำมันเครื่องนะครับผม เป็นของแท้โตต้านะครับกรองใหม่นะครับ ตอนนี้กรองน้ำมันเกียร์ อันใหม่ได้ใส่ประกอบเข้ากับ สมองเกียร์แล้วนะครับ นะครับผม อ่าอันนี้อันเก่านะครับยังอยู่นอกครับอันนี้อันเก่านะครับผม กรองมันเกียร์ อันนี้อันใหม่นะครับได้ประกอบเข้ารถแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับอ่างเกียร์ครับผมได้ทำความสะอาดแล้วนะครับ แม่เหล็กนะครับผมไม่มีตะกอนโคลนแล้วครับ ทั้งสองตัวครับอ่างโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาประกอบกันครับใช้กาวปะกินนะครับผม ไม่ต้องกลัวรั่วกลัวซึมนะครับ รับประกันหานให้นะครับ หนึ่งหมื่นกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้อ่างน้ำมันเกียร์ครับผมได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำการใส่น้ำมันเกียร์กันนะครับผม อันนี้มาทำการใส่น้ำมันเกียร์ครับตัวนี้เป็นเกียร์ เอ ที เอฟ นะครับผมเป็นเกียร์ตัวเก่านะครับผม เอ ที เอฟ สามนะครับ นี่ครับผมสีน้ำมันเกียร์นะครับ วันนี้มาใส่น้ำมันเครื่องกันนะครับ จะเป็นน้ำมันเครื่อง เอ เนออส นะครับผม สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ตัวกึ่งสังเคราะห์นะครับผมได้ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับใส่ สี่ครึ่งนะครับผมคันนี้